เรามาดูสัดส่วนคู่ 3 กันนะครับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นนี่ เรียกว่าอายุนี่29 แล้วนะครับ ก็ถือว่า เป็นนักชกรองแชมป์โลกอันดับ 2 ของ WBC ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ รอชิงแชมป์โลกอยู่ตอนนี้
ก็โดยไฟต์นี้ครับถือว่าเป็นไฟต์เตรียมความพร้อมครับและ เคลื่อนไหวร่างกายให้กับเจ้าวัดครับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นครับซึ่งปัจจุบันครับ ทางสภามวยโลก WBC ครับได้มอบสิทธิ์ครับให้นวพลนครหลวงโปรโมชั่นครับเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลก ไฟต์บังคับคนต่อไปครับต่อจากไฟต์บังคับระหว่างนอดินอูบาลีครับกับ โนนิโตโดแนครับซึ่งทั้งคู่ครับจะชกกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับและหลังจากนั้นครับ ก็จะเป็นคิวของนวพลครับที่จะได้เป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับครับ
เอาเป็นว่า ธันวาคมนี้อุบ้าลีปะทะกับโดแนก่อน แล้วก็ คนชนะ มาเจอนวพลในปีหน้า
ครับ
ก็ถือว่าน่าชมนะครับ
นวพลนี่ก็ไม่ต้องสาธยายแล้วครับตอนนี้ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับได้สิทธิ์ชิงไฟบังคับแล้วนะครับขณะที่เจ้ายุทธชัย วรรณวงศ์ครับคู่ชกของนวพลเห็นทรงผมแบบนี้นะครับดีกรีนี่แชมป์ประเทศไทยนะครับ
แชมป์แพทใช่ไหมฮะ
ครับผม
แหมผมมานึกว่าอินเทรนด์ด้วยนะ โอ้โหแบบนี้จะสู้ได้กี่ยกต้องดูกัน
รอลุ้นกันแหละครับ
เราต้องลุ้นอีกอย่างคือนวพลกับศรีสะเกษเนี่ยใครจะได้ชิงแชมป์โลกก่อนกัน นะครับ
ครับนวพลเปิดเกมเดินแบบรัดกุมแล้วครับยกแรก ยุทธชัยนี่ตีกันเชียงวนแล้วครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ว่าช่วงชกเนี่ยทางด้านของยุทธชัยนี่ดูยาวกว่าครับได้เปรียบเล็กน้อย
เป็นนักมวยอินเทรนด์นะวัยรุ่น เจอกับนวพลระดับดีกรีรองแชมป์โลกระดับ2เคยชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับนวพล แม้ว่าจะพลาดท่า ให้กับพูนเฮอร์นันเดสนะครับแต่ว่าตอนนี้ประสบการณ์แกร่งกล้าพร้อมที่ชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่พิกัดแบนตัมเวท แหมนี่ถ้าได้เจอโดแนนี่มันสุดๆ
นวพลเองก็เคยพูดว่าเขาเองก็พร้อมแล้วครับตอนนี้พร้อมแล้วครับที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกครับ ดูไฟนี้ครับเป็นการเตรียมความพร้อมอีกครั้งแล้วครับ
เอาโอ้โหคนเตี้ยแล้วแหม
ลื่นครับ โดนหมัดด้วยครับแล้วก็ลื่นด้วยครับยุทธชัยครับ ยุทธชัย วรรณวงศ์ครับ
นวพลบอกแหมเห็นทรงผมแบบนี้มันขัดใจนะ แหม ขอเดินหน่อย โอ้โหกระแทกยับเข้าไป การอุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่องยืดเส้นยืดสาย รักษาอันดับโลกไว้นะครับ
นี่ครับโอ้ชุดนี้ทำได้ดีครับยุทธชัย สำหรับรายการนัดหน้านะครับของ WP Boxing นะครับวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2563 ครับ บ่าย 2:45 เวลาเดิมครับทาง Workpoint หมายเลข 23 ครับพบกับคู่เอกศึกสายเลือดครับต้องบอกว่าเป็นรายการนัดที่ต้องดูแล้วครับสำหรับแฟนมวย
ครับ
สากลชาวไทยครับเพราะว่า TR Boxing Promotion ครับกับนครหลวง Promotion จับมือกันครับ
อ่า
เป็นการจัดของ WP Boxing ครับโดยนครหลวง Promotion ครับเป็นการ นักชกนะครับนำนักชกอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกอย่าง เด่นนภาตราใบห่อจะเจอกับพงศพลปัญญาคำครับ
ครับ โอ้โหถูกคู่จริงๆ
เป็นนักชกดาวรุ่งจาก รายการ WP Boxing All Thailand นะครับ เจอ
โอ้ย
โอ้โหบอกว่าน่าดูมากๆแล้วครับ
โอ้โหโดนลำตัวเข้าไปชักงอแล้ว ยุทธชัย คู่ที่3นวพลกับยุทธชัยนะครับ ยกแรกยังไม่มีอะไรครับ นวพลทักทายปลายยกนี่ มา ยุทธชัยนี่ก็โดนแต่ยังทนได้อยู่
ก็ถือว่าจังหวะ ป้องกันตัวนี่ถือว่าทำได้ดีครับยุทธชัยครับขอบคุณเครื่องดื่ม M150 ครับบริษัทดีคอเจนจำกัดผู้จัดจำหน่ายยาบรรเทาหวัดดีคอเจนครับและยาแก้ไอโซแมกขอบคุณยาดมตาโป๊ยเซียนพิมพ์เสนน้ำตาโป๊ยเซียนยาแผนโบราณโดยบริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดครับ
ก็วันนี้คู่อุ่นเครื่องของนวพลก็ไม่ธรรมดานะเขาเป็นแชมป์แพทนะฮะ หรือว่าแชมป์ประเทศไทย
ครับแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ช่วงนี้แชมป์แพทก็ได้มีโอกาสชิงแชมป์ระดับเอเชียเยอะเหมือนกัน นะฮะ ก็ถือว่านำพวกแชมป์แพทมาชกบ้าง
สถาบันแพทก็เป็นสถาบันที่โอ้ยขวาของนวพลครับแม่โดนปลายคางครับหน้าสั่นเลย สถาบันแพทครับเป็นสถาบันที่รับรองโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะนำนักชกที่มีดีกรีแชมป์นะครับสถาบันนี้เนี่ยไปชิงแชมป์
อ้าวแต่ตอนนี้เดี๋ยว
เอเชีย ต่างๆนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องยากครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะ เกิดอะไรขึ้นยุทธชัยครับ โอ้ชน
ยังไงครับ
ยังไงนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
แตกแล้วฮะ มึนนะก็มึนอยู่มั้ง กรรมการเช็ค
ตาด้านซ้ายมีปัญหาแล้วครับ พยักหน้าว่าต่อได้แต่ความเป็นจริงแล้วก็ยังมีเคืองๆแล้วครับแบบนี้ครับสายตานี่ยังมองไม่ชัดเจน 100% แน่นอนครับแบบนี้นวพลย้ำไปเลยครับขวา
<laughs> แล้วพลว่าไงนะพลอ่ะไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเช็คบิลให้ก่อนดีกว่า
พยายามเปิดเกมครับ
นะ
เบียดเข้าไปครับนวพลยกที่2ครับคู่นี้กำหนด6ยกนะครับ
โอ้ยุทธชัยโดนเข้าไป
แม่ดูการเอาใหม่ของนวพลนี่แน่นขึ้นครับ
โอ้โห เริ่มเร่งเครื่องขึ้นเรื่อยๆนะเจ้าวัด จะรอดไหมครับยุทธชัย
นี่ครับขวาปกติจะเห็นนวพลในเร่งเกมตอนประมาณยก4นะครับ วันนี้นี่เปิดเกมเร็วเลยครับ
เพราะว่ามีคู่มันอย่างเสกสรรคุ้มดีรออยู่นะคู่ต่อไป ใครที่ชื่นชอบ นักมวยขวัญใจวัยรุ่นอย่างเสกสรรคุ้มดี
โอ้โหขวาโอ้ยจิ้มท้องอีกแล้วครับแม่
โอ้ย
โดนหน้ามีสะดุ้งโดนลำตัวมีงอครับทางด้านของยุทธชัย นวพลพยายามไล่แล้วครับแม่ดูเหมือนจะเช็คบิลเลยหรือเปล่าครับ
เอาแล้วนพลไล่ล่าแล้ว ล็อกไว้ก่อน
เดินต่อครับนวพลเบียดเข้ามา ยุทธชัยมีฮุกขวาครับ โอ
โอ้ย
้ ยโดนขวาของนวพลครับทั้งขวาทั้งซ้ายเลยครับ
แหมโอ้ย น่าลงเหลือเกินครับยังไม่ลง
เอาจิ้มขวาครับมาแล้วครับนวพลพยายามเร่งครับนี่ครับขวา ต่อยได้แม่นครับวันนี้ครับยุทธชัยนี่โดนหลายหมัดแล้วนะครับ อ้าวจิ้มท้องบ้างยุทธชัยมีซ้ายเบิ้ลครับ แม่สลับกาดได้2ทางเลยครับทางด้านของยุทธชัยดูครับมีซ้ายมีขวาคุณสัญชัย
เอาไปยกแล้วนั่น
ดูอุ้ย
โอ้ยไม่ลงไม่ลง
เน้นลำตัวสลับขึ้นบนแล้วครับ ยกนี้น่าจะผ่านพ้นแล้วครับ
ครับตามครับ
ครับดูไฮไลท์ครับ นี่ครับขวาหมัดนี้ครับโดนหน้าสั่นเลยครับ ยุทธชัยเนี่ยครับแต่ว่าถือว่าทนทานใช้ได้เลยครับ จังหวะนี้ค่อมครับ2หมัด ครับขอบคุณครับมาซาบามคิมทาถูนวดพาราแคบบรรเทาปวดลดไข้โดยบริษัทมาสลับจำกัดครับขอบคุณยาน้ำตราเสือ11ตัวยากระแสเส้นตาหัวเสือยาแก้ไอตราเสือ11ตัวยาแผนโบราณโดยห้างขายยาตราเสือ11ตัวจำกัดขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดและขอบคุณสินค้าจากครอบครัวจระเข้สำหรับเดือนหน้านะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ5 ธันวาคมครับเวิร์คพอยต์หมายเลข23ครับบ่าย 2:45 นาทีเช่นเดิมครับคู่ รีแมตช์ล้างตานะครับอภิเชษเพชรมณีครับจับป้องกันแชมป์ WBC เอเชียรุ่นไลท์เวทนะครับ เจอกับคู่ปรับเก่าครับนักชกดีกรีแชมป์ IBA ครับชาวรัสเซียครับมูเชกอโดยันครับ WP Boxing 5 ธันวาคมเดือนหน้าครับส่งท้ายปีต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มให้แฟนมวยได้ติดตามชมกันครับ
ชมกันต่อจะ เช็คบินได้ไหมยกนี้ลงตัวเลยนะครับ เอาละครับยังสู้อยู่ครับด้านยุทธชัย ไม่เกรงกลัวว่าศักดิ์ศรีรองแชมป์โลกอันดับ2อย่างนวพลนครหลวงโปรโมชั่น พยายามเร่งเครื่องขึ้นมานะครับนวพล ก็ ทีมงานบอกให้เน้นลำตัวไปเลย โอ้ยเอาละครับจนได้แล้ว เอาละอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง ตาซ้ายรู้สึกว่าจะ
นับถึง 8แล้วครับดูเหมือนตาซ้ายยังจะไม่หายดีใช่ครับ
มองลำบากด้วยนะฮะครับ
เอาครับน้องพลครับดูครับจะปิดเกมเลยไหมครับเหลืออีก1 นาทีเศษๆครับ
ถ้าปิดก็ลงตัวเลยนะเนี่ย
แต่ว่ายุทธชัยก็ไม่ยอมนะครับเห็นแบบนี้นะครับดูครับ
โอ้ย
มีโอ้ขวาตรง
โอ้โห
ดูครับโดนอีกแล้วครับ เอาขวานพลค่อนข้างแม่นครับเอาแล้วครับเร่ง
โอ้ยโดนลำตัวเข้าไปอยู่อีกแล้ว ไม่ยังสู้ก็ต้องยอมรับครับยุทธชัยมันยังไม่ยอม
เอาครับซ้ายของยุทธชัยก็มีเทียงโอ้ย
โอ้ย
ช็อตนี้ครับ ล้มลงไปอีกครั้งครับ
อ้าวยังให้โอกาสครับกรรมการ ลุกขึ้นมาอีกทีนึงว่าไงนวพลปิดเกม
ถือว่ามีความเก่าพอตัวครับยุทธชัยครับนั่งให้ฟังกรรมการนับก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมาครับเอาครับนวพลเร่งครับ50 วินาทีสุดท้ายของยกที่3ครับ
นวพลปิดเกมไหม
สเกตเชียร์อยู่ข้างๆบอกเร็วๆๆๆครับ
ศิริเกตบอกเก็บได้แล้ว
เอาครับขวาเอาโดน
อ้าว
ดูตามได้ไหมอีกสักชุดหนึ่งครับรัวสักชุดหนึ่งเชื่อว่ากรรมการน่าจะเบรกแล้วครับแบบนี้
แม่แต่แกยังสู้นะยุทธชัย
โอ้ยุทธชัยไม่ยอมครับ
แกไม่ยอมครับ
ไม่ยอมเหลือ30 วินาทีครับ
วิ่งเลยเจ้าวัด
ดู นวพลนี่ครับ มีบิดหัวไหล่มาป้องกันด้วยครับทางด้านของยุทธชัย
ยังไงยังไม่ยอมทิ้งตัวง่ายๆเหมือนกันยุทธชัย
อัปเปอร์คัตซ้ายก็ยังมีเถียงมีโต้ครับ ยกนี้น่าจะผ่านพ้นครับ
อ้าวทำท่าจะผ่านแล้วครับ
แล้วดูครับ
โดนสองนับ
ต่อยลงอีกทีเดียวต่อยลงอีกทีเดียวเนี่ยกรรมการยุติเลยนะครับ
โอ้ยหมุนคว้างไปอ่ะ
แม่เก๋าครับ มีบิดหนีด้วยครับ
โอ้ยนวพลปะทะกับ ยุทธชัยเนี่ยเกือบจะเช็คบินได้แล้วยกที่แล้วสองนับครับ แต่ว่าด้วยจิตใจที่ยังสู้นะครับทางด้านยุทธชัยกรรมการให้โอกาสต่อไปมาดูว่ายก4นี้ ผ่านไหม
นี่ครับจังหวะสอง
นวพลคงจะต้องเร่งปิดเกมไปแล้วนะครับ เวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาเหมือนกัน
ยก4เนี่ยเป็นยกเก่งของนวพลเลยนะครับเวลาชกอุ่นเครื่องครับ หวังว่าวันนี้จะโชว์ผลงานได้ดีอีกครั้งครับนี่ครับโค้ชป๊อปโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับ เทรนเนอร์คู่ใจแล้วก็เป็นเทรนเนอร์เบอร์หนึ่งครับของนครหลวงโปรโมชั่นครับ
มาดูว่านวพลถูกโฉลกกับยก4จริงไหม มาดูนะครับ
เอาละครับเบียดเข้าไปครับนวพล มาดูครับ ขยับเข้าไปครับกรรมการสั่งเบรกก่อน
นวพลเบียด แม่ตอนนี้อยู่ห่างแล้ว
คือเดินก็จริง
ทางด้านยุทธชัย
นวพลเดินก็จริงแต่ว่าดูครับรัดกุมครับ ไม่ผลีผลามไม่ทะเลอะทะล่าครับไปแบบระมัดระวังมากครับขวาเปิดมาเป็นชุดอ้าวยังไงครับขออีกชุดเดียวนี่ถ้ามาเป็นชุดนะครับ
ดูหมัดนี้
เชื่อ
โอ้ยังยื้อต่อครับทางด้านยุทธชัย
ว่าถ้าต่อยได้เป็นชุดนี่เชื่อว่ากรรมการน่าจะเบรกได้แล้วครับแต่ว่าพอมันต่อยได้ไม่ต่อเนื่องครับ
ไม่ยอม โอ้ยขวาแต่ดอกเนี่ยเข้าเลยนะ
ครับแล้วเราก็ยังมีมวยให้ชมอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ต่อไปนะครับซึ่งแฟนมวยเนี่ยสามารถรับชมได้นะครับทาง Facebook นะครับ Workpoint Entertainment นะครับ แล้วก็ YouTube Channel นะครับ Workpoint Official นะครับ2ช่องทางครับสะดวกช่องทางไหนก็ติดตามได้เลยครับ
คู่ต่อไปนี้เสกสรรคุ้มดีนะครับนักชกขวัญใจวัยรุ่น
เป็นนักชกที่ ชกแพ้ตลอดแต่ว่าแฟนมวยชื่นชอบครับ เป็น
เขาเรียกว่าขวัญใจโซเชียล
หาไม่ อ้าวช็อตหรือเปล่าช็อตหรือเปล่ายุทธชัยแม่แกก็ดื้อใช้ได้แล้วโอ
โอ้้ยเรียบร้อย
ย จบเกมครับแม่
แม่พยายามก็ต้องยอมรับว่า
1นาที 41 วินาทีครับในยกที่ 4 ครับด้วย TKO ขอเสียงปรบมือให้นวพลนครหลวงโปรโมชั่น ยินดีด้วยครับกับผู้ชนะของเราในคู่ที่ 3 ครับ โอ้โห มาเต็มครับวันนี้ มาเร่งในยก 3 และยก 4 นะครับ จนชนะ TKO ไปเรียบร้อยนะครับ